งงอ่ะ
เนี่ย เธอไม่ได้ไร้ประโยชน์ขนาดนั้นหรอกนะ
อุ้ยดึงนี่มันกัดหูตึ้ง
เธอแค่ โดนเลเทอธิบาย แล้วก็ เขียนสร้างเรื่องแค่นั้นเอง ว่าแต่เอกสารที่เธอออกมาสมัครงานวันนี้ ของจริงหรือเปล่า
จริงคะ
เราจะทำดู
จริง
กัด เว้ยมึงเอ้ย
นักเรียนไม่แย่ขนาดนั้น ฉันคง
นะ
นะคะ ดี เอ็มอยากอยู่ในทาราลินจริงๆอ่ะ
มอมแมมดีมันไม่นั่นนะ
หรือว่า คุณจะให้เอ็มขัดรองเท้าหรือว่าล้างส้วมเนี่ยเอ็มก็ทำได้หมดเลยนะคะ
เป็นตัวที่ไม่ได้ ถ้ามันคันจังเลยตรงนั้นก็ว่ามีเห็ดแน่เลยอุ้ย
แน่ใจ
1,000,000%
ลองดูสิ
อุตส่าห์ไว้
งั้นฉันพอมีตำแหน่งหนึ่ง
save ไว้ต้องไอ้นั้นไว้ต้องนาน
ที่จะให้เธอทำโดยไม่ต้องใช้
ลืมไม่รู้กดปุ่มไหนแล้วมันจะ save เลยมอมโชคมาหยอกอีกแล้วน้ำโชคแล้วออกมาหยอกพี่แม่มแล้ว
นาที ทำได้ไหม
แมมดีแมมเลยนะ
เหนื่อยแล้วแน่เลยอ่ะ
ฮะ
เหนื่อยแล้วมั้ง
เจ้ามานี่
อันเนี้ย
ชอบ ชอบวันนี้แล้วชอบ
มีค่ะ